ยุค internetbubble ครับ ช่วงปี 1990ครับช่วงปีท้ายๆแบบ 1998 1999 เนี่ยโหตลาดหุ้นอเมริกานี่แบบใน NASDAQ นี่เติบโตอย่างมหาศาลครับ เพราะทุกคนเชื่อว่าอินเทอร์เน็ตนั้นจะมาแรงครับ เมื่ออินเทอร์เน็ตมาแรงคุณก็ลงทุนไปเลยครับ โดยที่ไม่สนใจว่าบริษัทเหล่านั้นจะได้ผลตอบแทนกลับมาจากการลงทุนหรือเปล่า หรือไม่ต้องสนใจว่าไอ้ที่ลงทุนนั้นมันมากเกินไป หรือมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า แต่เขาเชื่อมั่นว่าเขาจะได้ผลตอบแทนกลับมาจากการบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตครับ แต่เป็นยังไงครับ ปี 2000 ครับ Bubble Burst ครับ ฟองสบู่นั้นแตกครับ เพราะว่าแท้จริงแล้วบริษัทเหล่านี้ลงทุนมากเกินไปครับสำหรับอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไม่ได้ผลตอบแทนกลับมา เมื่อนักลงทุนรู้แบบนี้แล้ว ก็เทขายกันทิ้งครับทำให้ตลาดหุ้น NASDAQ นี้ตกอย่างมหาศาลครับภายในปีเดียวครับ จะเป็นเหมือนกับในยุคของ AI หรือเปล่าครับ อย่างที่แบบ OpenAI Microsoft Google หรือ Meta เนี่ยแบบลงทุนหลายพันล้าน US ดอลลาร์เพื่อจะแข่งขันในด้านการให้บริการ AI ใช่ไหมครับ แต่เมื่อ DeepSeek เข้ามาบอกว่า เฮ้ย เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินสูงขนาดนั้นแบบไม่ต้องถึง 6 ล้าน ก็สู้ ChatGPT ได้แล้วทำให้ตลาดเป็นไงครับ ตลาด NASDAQ โดยเฉพาะ NVIDIA เนี่ยร่วงไปมากกว่า 10%ในวันเดียวเมื่อ DeepSeek แอปจีนเข้ามา อันนี้ก็เห็นไหมว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ AI ด้วยหรือเปล่าครับ